ประเมินไม่ผ่านเนี่ยเขาใช้หลักเกณฑ์ประเมินยังไงฮะน้องธัญรสเขาปกติเขายังไงนี่พี่ก็เพิ่งเห็นเอกสารตรงนี้ อันนี้คือไปขอคัดมาอย่างถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ปกติเราต้องเห็นไหมทุกปีเราต้องเห็นไหม เขาจะให้เราดูไหมว่าเราประเมินผ่านไหม
ไม่ให้ดูทุกปีไม่ให้ดูค่ะ
ไม่ให้ดู
ใช่ค่ะ
แต่เราประเมินผ่านเราก็ไม่เคยติดใจอะไร
ใช่ค่ะ
ปีนี้ประเมินไม่ผ่านเลยขอดูอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะไม่ผ่านเพราะอะไรไหนเล่าให้ฟังหน่อย
คือมีอยู่2ข้อค่ะ
ตามที่เราคิดนะตามที่เราคิด
ใช่ค่ะ
มีอยู่2ข้อ
ค่ะ ขาดคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ คือ มีความซื่อสัตย์สุจริตมากน้อยเพียงใด
ข้อนี้เต็ม20น้องได้
ได้7คะแนนค่ะ
7อีกข้อหนึ่ง
การทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ ความมีมนุษยสัมพันธ์กับผู้ว่าจ้าง และบุคลากรของผู้ว่าจ้างเพื่อนร่วมงานและประชาชนผู้มาติดต่อค่ะ
เต็ม 20ได้7เหมือนกัน
ได้7ค่ะ
ผมสรุปให้ฟังอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับคือการประเมินผลงานเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 100% นะคิดเป็น 100% นะ ในแต่ละข้อแต่ละเรื่องเนี่ยเขาก็จะมี25คะแนน20คะแนนก็มีนะฮะแล้วแต่ว่าในแต่ละช่องเนี่ยคุณจะได้เท่าไหร่อย่างช่องปริมาณผลงาน25คะแนน น้องธัญรสได้21คุณภาพงาน25คะแนนได้22 อย่างเงี้ยก็ได้เกณฑ์นี้มาตลอดนะฮะความรอบรู้เรื่องงานและความสามารถเรียนรู้งาน20ได้18การบริการที่ดี20ได้18แต่พอมาคุณธรรมและจริยธรรม20ได้ 7ทำงานร่วมกับผู้อื่น20ได้
ครับ อืม
ค่ะ
7ทำให้200คะแนนรวมเนี่ย ได้มา155ก็ถือว่าก็ไม่น้อยนะ แต่ พนักงานราชการเนี่ยลูกจ้างเนี่ยนะลูกจ้างเนี่ยของอำเภอเนี่ย เขาคิด 80%
ต้องได้160
จาก 100% คุณต้องได้ 80% คุณเอกต้องได้160ใช่ไหม
ครับ200ต้องได้160
ได้ 155ขาดไป5คะแนน
ขาดไป5คะแนน
โดยเฉพาะไอ้2ข้อที่บอกคุณธรรมจริยธรรมกับข้อทำงานร่วมกับผู้อื่น20ได้แค่7ทั้ง2ข้อเลยก็เลยได้ 77.5% จาก 100% ประเมินไม่ผ่านก็พูดง่ายฮะก็ตกงาน เขาประเมินไม่ผ่านเขาก็ให้ออกจากงาน
ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องตกงาน แต่ทีเนี้ยทำไมน้องถึงไปคิดว่าเราถูกกลั่นแกล้งหรือไม่เป็นธรรม
เพราะว่ามีคลิปเสียงอยู่คลิปหนึ่งค่ะ คือวันนั้นสิ้นปีงบประมาณ30กันยาก็โทรไป แจ้งหัวหน้าว่าเนี่ย ธัญรส ไม่ผ่านการประเมินนะคะ แล้ว
หมายถึงให้โทรไปแจ้ง
ธัญรสเองค่ะ เพราะว่า
พอน้องรู้ผล
ใช่ค่ะ พอทราบผล 16:16 น.ก็โทรไปแจ้งหัวหน้าโทรลา แล้วก็หัวหน้าบอกว่า อ่ะพี่เป็นคนประเมินเอง แต่ว่าน้ำเสียงที่คุยกันแกบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาประกอบด้วย